ส่ำเครียดตอนเว็นนะ เจ็บฮอดตับพู้นแหล้ว
ตามอันนั้นซอยทำไม
นะ
เอาไปต้ม
นี่ อืม
สกอตจะได้เอาน้ำ
เนี่ยใส่ตับเนี่ยกินตับไม่เลย
แม่แม่ตอนใหญ่
อืมเป็นสิเก่งเคยได้ลวกสัน
แม่ของบัวมา
หอมบัวหอมบัวเอาอีกไป ดูอัน
อัน สามสิบสองเรื่องบ่มีว่ะ
ต้ม
ต้มมันละ แล้วบ่ได้
บอจะคือว่ายังดูบนนั้นเป็นยังไง
บ่ทำเดือนบ่ห้ามสมา
ฮะ เออเออแล้วอีแม่จะไงเถอะไปเบิ่งไปเรียนเบิ่งไปเรียนหนักนะตามคลิปลืมอันนั้นนะ
อันตีนซินอัน
ติด
กินสิ อืม
นี่เรื่องข้อบ่ฮู้นั่นเขาร้องทางนี้เนอะ อืมมาถ้าที่บ้านน่ะเด้อกะวะ เอ็ดน่ะเด้อเอ็ด
เดี๋ยวเรา
สามสิบสองเรื่องต้มมันละ
บ่บ่บ่ได้ส่ง
นะลุงนัดว่าต้มมันละ
บ่
โอ้ นะ เอาตอนยังไงสั้นกันเนาะ จะมาเนาะ
เดี๋ยว มอบมาละ
แล้วยังเฮ็ดเฮ็ดอะไรละ
เนี่ย
อันเด้อลูกอ่ะ
เออ
สั่งนั่นน่ะ
กอดติด